สวัสดีครับ สุขใจมันนี่นะฮะ ก็ ช่องอสังหาพาทัวร์นะครับ พอดี อัปเดตนิดนึงนะฮะ ก็ปิดบูธจากงานธาตุพนมนะครับ อ่า ปัดน้ำฝนให้นะครับ เมื่อกี้อยากจะให้เห็นว่ามีฝนตกนะครับผมระหว่างเดินทาง ตอนแรกวางแผนว่าจะกลับบ้านนะครับ ที่บึงโขงหลงก่อนเพื่อไปเคลียร์งานนะฮะ แต่ว่าดูระยะทางแล้ว พอเคลียร์งานเสร็จก็ต้องไปอุดรก็เลยดูระยะทางแล้ว ก็เลยจะไปส่งของที่อุดรเลย เพราะว่า ลูกค้าสั่งทิชชู่เปียกนะครับ เป็น เป็นเจ้าใหญ่อยู่ เป็นร้านค้าส่งนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวทำคลิปให้ดูว่าไปส่งที่ร้านไหนนะครับ ของอุดรธานี แล้วก็คนที่สนใจที่ดินโซนอุดรธานีนะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ว่าอยากได้โซนไหน มีโซนสามพร้าว โซนบ้านเลื่อม โซนนาดี แล้วก็โซนลังสีนา โซนบ้านจันทร์นะครับผม เส้นไปสกลแถวสันตพลอย่างนี้นะฮะ แจ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นสามพร้าวก็จะมีที่ดินแบ่งล็อกขายอยู่นะครับ ผมสามารถที่จะ สืบเสาะให้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ช่วยกันเผื่อใครอยากได้ที่ดินโซนไหนนะฮะ ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่า แล้วก็สำหรับใครที่สนใจจะขายนะครับ ก็ทักผมมาได้เหมือนกันนะฮะ ทักเข้ามาได้ ผมขับรถไม่เร็วนะครับ อ่า ทักเข้ามาได้นะฮะ ผมจะได้ไปดู ว่าจะถ่ายทำให้ได้สะดวกไหมนะฮะ แล้วก็ ปิดบูธงานทาสแล้วนะครับ ก็ได้รับประสบการณ์แล้วก็ มีสิ่งที่ เกิดขึ้นโดยที่เราก็ไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับ ผมมีการ ทางพี่ยูทูบเบอร์มานะครับ มีทั้ง ตอนแรกก็จะมี พี่เพชรเนาะ พี่เพชรไทยอุดรเดอร์นะบ้านเพิ่นอยู่อุดรเด้ แล้วก็พี่นัท Channel นะครับ พี่นกกกอกนะครับ อันนี้ชื่อช่องเลยนะครับผม ฝากติดตามพี่ๆเขาได้เลยนะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์จากคู่หูลีอานะฮะ ก็พี่เขาก็มาคุยเรื่องเพลงกับพี่เบียร์นะครับ โดยก็มีพี่ช่องหมอลำคู่ขวัญพี่ต้นอ้อรัตนาด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ แต่งเพลงนี้ให้กับคู่หูลีอานะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถแล้วก็เสียงดีด้วยนะครับ เสียงร้องเพลง หมอลำเสียงดีมากนะฮะ แล้วก็ มี ช่องพี่บ่าวหอมสุริยันด้วยนะครับ ที่มา ผมก็ได้ความรู้เรื่องการทำ YouTube เยอะมากนะฮะ คือชีวิตเราคือมันเก่งทุกอย่างไม่ได้นะ แต่ก็พร้อมที่จะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆฮะ ก็ มีช่องไหนอีกเนาะมาอ๋อมีช่องพี่อดิศรแฟมิลี่นะฮะซึ่งมากลางวัน แล้วก็มีช่องพี่หนูนาเซรีน่าหนูนานะครับก็ ก็ได้ความรู้เรื่องเรื่องการ ทำ YouTube จากจากทุกช่องเลยนะครับผมพยายามจะศึกษา แต่ละช่องดูนะครับผมเพื่อมาพัฒนาตัวเองนะฮะซึ่ง ปัญหาก็เยอะนะฮะ เพราะว่าเราก็ใหม่จริงๆนะฮะต้องปรับปรุง ฝากด้วยนะครับ สำหรับคนที่สนใจที่ดิน ที่ทางนะฮะ อย่างเช่นโซนริมโขงโซนบึงกาฬโซนบึงโขงหลงบ้านเกิดนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะถามได้หมดแล้วก็โซนมุกดาหาร ก็มีนะครับแล้วก็ ถ้าอยู่ย้อนหลังก็จะเห็นรีวิวหลายที่เลยโซนนครพนมริมโขงตรงสะพานข้ามโขงก็มีนะครับ แล้วก็มีอ่าโซน โซนอุดรมีอยู่แล้วสกลสกลก็พอมีนะครับผมทักเข้ามาได้เลยนะฮะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งคือคือกาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์แถวอำเภอบัวขาวกุชินารายณ์ทักมาได้เลยนะครับ อยากซื้ออยากขายทักได้เลยนะครับผมแล้วก็มีทางนิคมคำสร้อยด้วยเนาะทักเข้ามาว่าให้ไปช่วยรีวิวหน่อยที่ดินประมาณยี่สิบห้าไร่นะฮะอยู่ อยู่ใกล้รางรถไฟประมาณนี้ อ่าผมไม่แน่ใจว่ารางรถไฟตรงไหนหรือยังไงแต่ว่าประมาณว่าอยู่ใกล้ๆกับโซนที่จะทำรางรถไฟประมาณนี้อ่าโอเค ก็แทบจะกลางเมืองเลยนะผืนนี้ อ่าเจ้าของก็เกริ่นมาว่ามันน่าจะเหมาะทำ เป็นฮับอะไรสักอย่างหรือเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ทำให้ อ่าคนอาเซียนได้อ่าใช้ใช้ประโยชน์อย่างนี้นะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีจังหวะ จะ ผมเมมเบอร์ไว้แล้วนะฮะก็จะไปถ่ายทำนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำ คลิปหน้านี้ค่อนข้างสำคัญมากเลยนะครับผมเกริ่นไว้ก่อนนะฮะ คลิปหน้าจะพูดอ่าเดี๋ยวผมต้องตัดต่อ อ่าคลิปหน้าจะพูดเรื่อง คนที่มีที่ดิน อยากได้โฉนดนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ ฝากรอติดตามเลยนะครับคลิปหน้าคนอาจจะไม่ใช่คลิปหน้าเป๊ะนะฮะอาจจะเป็นคลิปตอน สักคลิปที่สองที่สามหลังจากนี้นะครับผมต้องใช้เวลา เก็บข้อมูลนิดนึงผมต้องเข้าไปเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมที่ดินนะฮะแล้วก็จะมีโอ้รายละเอียดเยอะอยู่แต่ว่าไม่ซับซ้อนนะครับแค่ว่าจะต้องหาข้อมูลมาแค่นั้นเองฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ที่ดินยังไม่ได้ขึ้นโฉนดแล้วอยากขึ้นโฉนดนะครับเพราะว่า มันจะหมดเขตแค่ สามสี่ เดือนเท่านั้นอันนี้ข้อมูลใหม่ที่ผมได้มาจากหัวหน้าท่านหนึ่งจากจากส่วนกลางเลยนะครับของประเทศเราแล้วถ้ากรอกข้อมูลเสร็จในแอปนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ ไป เปลี่ยนแปลงโฉนดให้เป็นกรณีพิเศษ เพราะว่ามีงบจัดสรรจากรัฐบาลลงมาตรงนี้โดยเฉพาะซึ่ง ไม่รู้ว่ารอบหน้าจะมีไหมนะฮะอันนี้ก็อัปเดตเกริ่นไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ถ้า ใคร มีที่อ่ะผมยกตัวอย่างพทบห้าอย่างนี้นะฮะ ทักหลังไมค์มาเลยเดี๋ยวผม ทักหลังไมค์ add ไลน์มาแล้ว พอผมทำคลิปเดี๋ยวผม ผมส่งลิงก์ให้นะฮะส่งลิงก์ส่งลิงก์ข้อมูลที่สมบูรณ์แบบให้ตรงนั้นเพราะว่าผมจดไว้แล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ วันนี้ก็ เร่งด่วนนะครับต้องไปส่งอุดรเสร็จแล้วก็ ค่อยกลับบึงโขงหลงแล้วกันนะฮะ โอเคขอบคุณความรู้ดีๆจากทุกท่านขอบคุณประสบการณ์ทุกอย่าง นะครับผม โอเคเลยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ฝากอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเจ็ดนาทีอยากได้แปดนาทีนะครับ ฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือ สำหรับคนที่สนใจทิชชู่เปียก ผ้าอ้อมเด็กผ้าอ้อมผู้ใหญ่ แบบเทปแบบกางเกงนะครับ ก็ติดต่อที่ช่อง Channel YouTube ของแม่แหม่มธาตุพนมนะครับซึ่งเป็นช่องของแม่บ่าวเบียร์ธาตุพนมนั่นเองแม่แหม่มจะขายไก่ทอดกับ กับอ่านั่นเนาะครอบครัวเนาะที่นั่น แล้วก็แม่แหม่มก็ต้องขอบคุณมากก็เอาทิชชู่เปียกไปวางขาย แล้วก็ ผมได้เอาให้ญาติผู้ใหญ่ของแม่ แม่บอกว่าใช้ดีนะครับ ญาติผู้ใหญ่บอกว่าใช้ดีแล้วก็เดี๋ยวจะอุดหนุนช่วยสองแพ็คนะครับเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะฮะ ซึ่งไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่อนข้างหายากนะฮะก็ผมก็กลับไปเอาที่บูธแล้วก็เอามา มาฝากแม่ไว้เซตหนึ่งนะฮะเพื่อแม่จะได้ เผื่อมีคนสนใจทิชชู่เปียกผ้าอ้อมผู้ใหญ่ นะครับ แล้วก็ ออนไลน์นะครับ ออนไลน์ก็มีนะฮะต้องขอโทษด้วยนะครับที่ พูดนอกเรื่องจากที่ดินด้วยนะครับออนไลน์ ออนไลน์ก็คือซื้อกับแม่แหม่มได้เลยทักหาแม่แหม่มได้เลย ก็คือจะซื้อกับผมหรือซื้อกับบ่าวเบียร์หรือซื้อกับแม่แหม่มก็ได้ราคาเดียวกันนะฮะ แล้วก็เป็นราคาที่ราคาปลีกที่ไม่ได้บวกเพิ่มนะฮะอย่างเช่นทิชชู่เปียกสี่สิบบาทอย่างนี้นะฮะ ก็ เปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับก็อาจจะ ซื้อสี่แพ็คนะฮะก็เอาสี่สิบคูณสี่ก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบ รวมส่งฟรีนะครับ รวมส่งฟรีนะครับย้ำเลยแล้วก็ ผ้าอ้อมผู้ใหญ่แบบเทปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทคูณสี่แพ็คส่งฟรีนะครับ แล้วก็ผ้าอ้อมผู้ใหญ่แบบกางเกง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคูณสี่ส่งฟรีนะครับ ทักแม่แหม่มไปได้เลย ทักพี่เบียร์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว แม่แหม่มกับพี่เบียร์หรือว่า ยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆก็จะส่งสลิปมาให้ผม ผมก็จะดำเนินการส่งของไปให้ถึงบ้านนะครับ จากบริษัท Better Choice Thailand นะครับผม ก็ ผมก็จะเป็นผู้ดูแลเรื่องการขายนะครับ ผมเป็น ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายนะครับ แต่ว่าก็เป็นของเพื่อนเนาะก็ช่วยกันนะครับ ต้องออกตัวนิดนึงเพื่อความน่าเชื่อถือว่าจะไม่มีการ ผิดพลาดด้านการจัดส่งเมื่อโอนเงินนะฮะ แต่ว่า ผมจะต้องได้สลิปเท่านั้นนะครับ ทางไลน์ผมผมถึงจะจัดส่งให้นะครับ แต่ถ้า ใครไม่ได้ก็ทักไลน์ผมมาได้เลยนะครับผม แต่สั่งของ อ่าไม่ต้องสั่งกับผมก็ได้ ไม่ต้องสั่งเลยก็ได้ดี สั่งกับคนอื่นเลยนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ จะดีมากนะครับผม เพราะว่า ผมจะ อาจจะ อาจะได้ดูแลเรื่องการ เอาของมา support ประมาณนี้นะครับผม อ่า ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ บางอย่างคือมันก็สื่อสารกันลำบากนะฮะ ก็ขอบคุณที่ ใครที่อ่าผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะว่า มีใครที่ฟังจนจบบ้างนะฮะ พิมพ์มาหน่อยนะฮะว่า จบก็ได้นะฮะผมอยากรู้จริงๆว่ามีคนฟังคลิปผมจนจบไหม ผมอยากรู้จริงๆนะฮะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ประสบการณ์ในการ ดูทำ YouTube ของแต่ละท่านนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ ทุกคอมเมนต์มีความหมายมาก แต่ไม่มีเวลาที่จะตอบทุกคนนะฮะ ก็ได้กดไลค์คืนทุกท่านนะครับ เท่าที่ทำได้จริงๆนะฮะ แล้วก็ มี การแนะนำนะครับ เรื่องการปรับปรุงเรื่องการทำเพลงอะไรผมผมน้อมรับนะฮะน้อมรับทุกความคิดเห็นจริงๆนะครับทำใจเป็นเป็นกลางแน่นอนนะฮะ แล้วก็ตัวไหนพอพัฒนาได้ก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นมีคอมเมนต์จากผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้ เขาก็ทักมา ในไลฟ์สดของน่าจะเป็นของพี่ลีอานะ ก็จะบอกขอเพลงอะไรนะ When you say nothing at all wonderful tonight แล้วก็ Take me to your heart แล้วก็ I don't want to talk about it นะครับผมก็ผมเคยฟังนะครับ ผมก็ชอบสไตล์นี้นะฮะแต่ว่า บางทีถ้าร้องสดปุ๊บเราต้องดูเนื้อด้วย ดูเนื้อมันก็ อ่ามันก็จะไม่เข้าคำเข้าปากเท่าไหร่นะครับผมแต่พอเล่นได้นะฮะซึ่งผมก็จะจดจำไว้แล้วก็เมื่อไหร่ที่เจอพี่คู่หูลีอาหรือเจอ อ่าแฟนคลับของท่านนี้เนาะก็ อ่าขอเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับผมในคอมเมนต์ ไลฟ์สดนะครับผมเดี๋ยวจะ ทำการเล่นให้อย่างนั้นก็สักเพลงนะครับอันนี้น้อมรับจริงๆนะครับถือว่าโอเคถือว่า เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าบางทีกลางคืนผมก็มีเวลา ดูละเอียดของแต่ละท่านอยู่นะครับ โอเค ลุยไปด้วยกันนะครับผมกับ สิ่งที่เรากำลังทำแล้วก็ ยัง ผมขอออกตัวว่าผมจะ ทำให้จริงใจที่สุดนะครับผมผิดพลาดก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เจตนาผมจะ ไม่ไม่ผิดพลาดกับใจตัวเองนะครับ สวัสดีครับสุขใจมันนี่นะครับ โอเค